ด่วนน้าแตรู้แล้วนายซอคือใคร และน้าแตบอกว่าให้โอกาสหลายรอบแล้ว ให้มาเคลียร์กับผมไม่ยอมเคลียร์ วันจันทร์ที่ 25 นี้ จะถึงนี้ผมแจ้งความแน่นอน มีจันก้องคานรอดูว่าผมทำจริง แล้วก็งานนี้นะครับ ไม่รับกระเช้านะครับ เพราะผมให้โอกาสเคลียร์แล้วนะ ถ้าจะเคลียร์ก็รีบเคลียร์ เพราะผมทำจริงถึงผมจะหัวเราะไปพูดไป แต่ผมทำจริงนะครับ และผมยืนยันทำตามกฎหมายทุกอย่าง ส่วนเรื่องลุงพลป้าแตนมีคนขอร้องว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรผมไม่ยุ่ง แต่ผมจะจัดการเรื่องนายซอเนี่ยนะคะ ความจริงคือความจริง และผมจะกระชากหน้าพวก 18 มงกุฎออกมาให้หมด รอดูต่อไป ก็ไปฟังน้าแตพูดเลยนะคะว่าแจ้งความจริงนะ ไม่ได้พูดเล่น แล้วก็รู้แล้ว แล้วก็ให้โอกาสและให้เคลียร์ก็ไม่มาเคลียร์ และนางพาชมวิวเก็บเห็ดแล้วก็ชมวิวสวยๆ จากประเทศแคนาดาไปด้วยค่ะ ฝากติดตามฝากแชร์คลิปให้นางด้วยนะคะ ไปฟังข่าวกันเลยจ้า
เป็นไง เป็นไง เจอ7หลักเข้าไปเป็นไง วันที่25เจอกันนะ <laughs> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคำว่าใจแลกใจมันเป็นยังไง ผมเคยให้ใจไปแล้ว แต่เขากลับกระทืบลงพื้น มันก็เรื่องของเขา ผมเคยเปิดใจให้โอกาสเขาแล้วนะ แต่สิ่งที่ไอ้สารเลวนี่มันทำนะครับ แต่สิ่งให้สารเลวนี่มันทำเพราะอะไร มันกลับเอาความหวังดีของผมนี่นะ กระทืบลงดินก็ช่างมัน ก็ว่ากันไปตามกระบวนกฎหมาย ใจไหมซอ ซอก็รู้อยู่ว่ากูเป็นใคร <laughs> จะบอกให้ คือผมบอกเลยนะ ถ้าพูดถึงคดีอื่น ผมยอมแพ้นะ ถ้าพูดถึงเรื่องคดีอื่นที่ไม่เกี่ยวกับคดีอยู่ในหมู่บ้านกกอก ผมยอมแพ้ แต่ถ้าพูดถึงคดีอยู่ในหมู่บ้านกกอกนี่มึงอย่ามาเถียงกูเลยนะ แค่อ้าปากขึ้นมาจั่วประเด็นอะไรขึ้นมานี่กูก็รู้แล้วว่ามันเป็นใคร ไม่ต้องไปแจ้งที่ปอท.ได้ยินบ่หูนั่นน่ะบ่ต้องเลยเนี่ย แค่มึงอ้าปากมากกูก็หูว่ามึงเป็นไผ <laughs> ได้ยินบ่ มึงได้ยินบ่หูนั่นวันที่25เราไปเจอกันนะ มึงอย่ามาจับมือกูเด้อกูบอกไปเลยอย่ามาจับมือ แล้วไม่เอาไหว้สวย ไม่เอาไหว้สวยด้วยนะ แล้วไม่รับกระเช้า ได้ยินบ่ ไม่เอากระเช้าเพราะอะไร รอดูนะต่างกรรมต่างวาระก็ว่ากันไป เคยให้โอกาสแล้วไม่ใช่หรือ เราเรียกร้องนี่ไม่ได้เยอะเลย โทรมาเบอร์เราสิ ไอ้น้อง <laughs> ว่า ผมจะบอกให้ เรื่องนี้เนี่ยครับผมเรื่องนี้เนี่ยผมจะบอกให้เลยว่า เดี๋ยวรู้กันเรื่องไอ้ซอนี่นะ เรื่องไอ้ซอนี่เดี๋ยวรู้กัน ผมถามหน่อยเถอะ แค่เงินไม่กี่หมื่นนี่มึงดิ้นพร่ำพร่ำเลยใช่ไหม ฮะ ได้รับเงินไม่กี่หมื่นนี่มึงดิ้นเป็นเจ้าเข้าเลยใช่ไหม ใช่ไหมซอ <laughs> เอ้า เดี๋ยวเจอสองเด้งอีกนะ เดี๋ยวเจอสองเด้งอีก ผมบอกแล้วว่าโทรมาสิ โทรมาสิว่าเบอร์อีมาดามลาเต้เป็นใครมึงบอกมา <laughs> แล้วและที่สำคัญถ่ายคลิปมาด้วย ถ่ายคลิปมาด้วย บันทึกเสียงมันไว้ด้วยเวลาโทรคุยกันบันทึกเสียงมันไว้ นะบันทึกเสียงอีมาดามลาเต้ไว้ บันทึกเสียงมันไว้เลยแล้วเอามาให้กู เข้าใจปะ เอามาให้ ข้าด้วยความพอใจถ้ากูฟังแล้วมึงไม่ตั้งใจนะถ้าฟังแล้วมันโอ้โหมันไม่ ฟังแล้วมันไม่กระจ่างหูนะ นี่ประเด็นที่หนึ่ง ไปบันทึกเสียงมันมาเอาคลิปนั้นเอามา ได้ยินบ่ดักดำ <laughs> ไม่ได้ด่าชื่อนี้นานแล้วนะได้ยินบ่หูน่ะไปเอาคลิปมันมา ฮะไปเอาคลิปมันมา ก็เรื่องใครเป็นคนแต่งเรื่องนี้ขึ้นมา ใช่ไหมล่ะ ใครเป็นคนแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาแค่คนแต่งเรื่องเนี่ยกูก็รู้แล้วว่าใครเป็นคนแต่ง มันเหมือนคนแต่งเพลงนะครับ แนวใครมันแนวมัน บางคนแต่งเพลงแนวสตริงบางคนแต่งเพลงแนวลูกทุ่ง เขาก็รู้ไตกันอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ เขาหูจักไตอยู่แล้วและคนที่แต่งเรื่องไอ้ซอนี่ขึ้นมา เขารู้อยู่ ผมบอกเลยนะถ้าใครที่ติดตามเรื่องพวกนี้เรื่องคดีนี้นะเขาจะรู้เลยว่ามันเป็นใคร นี่คือผมบอกเลยว่า มึงจะแต่งเรื่องอะไรมึงก็แต่งไปสิ มึงอย่ามาแต่งเรื่องอยู่ในคดีนี้ถ้าแต่งเรื่องในคดีนี้เขาจะจับไตมึงได้ไง คนที่ปลุกปั่น ปั้นน้ำเป็นตัวเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาคือใคร ใจเย็นๆนะ FC ใจเย็นมันมี เรื่องที่เล่าขึ้นมาก็จะมีไอ้ตัวนี้ขึ้นมา มันหัวเย็นน่ะล่ะซุมือเนี่ย นะ โทรมาหาที่ล่ะ โทรมาหาเลย เอาคลิปมาด้วย เอาคลิปมาด้วยบันทึกเสียงอีดากดำมาด้วยดิ บันทึกเสียงอีดากดำมาด้วยเอามาเปิดให้อาตมาฟัง ถ้าอาตมาพอใจ อาตมาก็อาจจะ วินิจฉัยว่าวันที่25เราไม่เจอกันก็ได้นะ เข้าใจบ่ มึงเอาคลิปมา <laughs> มึงไปเอาคลิปบันทึกเสียงอีดากดำมา <laughs> แต่ถ้าไม่มีนะ แต่ถ้าไม่มี ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ศาลวันที่25แล้วก็รออีกนะรออีก วันจันทร์อังคารนี้ วันจันทร์กับวันอังคารนี่ได้ยินบ่หูน่ะ วันจันทร์กับวันอังคารนี่ รอหมายนะจ๊ะ บ่เป็นเซียวนี่บ่เป็นเซียวนี่ ไปไหมล่ะพร้อมกันเนี่ยที่สภ.กกตูมไปเจอกันก็ได้นะ เดี๋ยวจะหาว่านะแต่แจ้งจริงไม่แจ้งจริงวันจันทร์กลางคาร เดี๋ยวรวบรวมข้อมูลก่อน รวบรวมข้อมูลวันจันทร์กลางคารเดี๋ยวไปแจ้งความไปด้วยกันไหมล่ะ เขาไปนั่งด้วยกันก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่าน้าแต่ไปลงบันทึกประจำวันไปด้วยกัน รถน้าแต่ก็นั่งได้หลายคนอยู่นะ ใช่ไหมล่ะ เอ้าก็เดี๋ยวจะ หาว่าเอ้าน้าแตไปลงบันทึกประจำวันไม่ได้แจ้งความไปสิ ไปด้วยกันไลฟ์สดเลยไปไลฟ์สดเลย แจ้งไม่แจ้งอ่ะไปไปล่ะ เนี่ยถ้ารับไอ้พวกหานี่รับไม่ได้ไหมใจแลกใจผมให้ใจไป นะคนที่ฟังเขาคงเข้าใจว่า ผม ให้ใจไปแล้วนะ แต่คุณไม่รับ คุณเฉยคุณไม่สน นั่นมันคือความเห็นแก่ตัวของคุณนะ ผมจะบอกให้นั่นมันคือความเห็นแก่ตัวของคุณสิ่งที่คุณจะได้รับเหรอ มันก็คือความเฉยชาจากคนอยู่ในครอบครัวนี่แหละเมื่อให้ใจไปแล้ว คุณไม่รับใจแต่คุณกระทืบ นะครับ คุณกระทืบน้ำใจผม ก็แล้วแต่กรรมแต่เวรแล้วกันส่วนเรื่องของลุงกับป้านะ เรื่องของลุงกับป้านะแต่จะไม่ออกความคิดเห็น นะแต่จะไม่แสดงความคิดเห็นนะส่วนลุงกับป้าวันที่23นะครับ ก็มี ข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายให้นะแต่เงียบเรื่องนี้ <laughs> ก็บอกแล้วไง นะ ก็บอกแล้วไงว่าให้ใจไปแล้วให้ใจไปแล้วให้ใจเธอแล้วไม่เอา ไม่เป็นไรนะครับผม รอดูสิครับว่ามันจะเป็นแบบไหน <laughs> โอเคโอเค และทีนี้ที่สำคัญ ผมจะบอกให้ เจอตัวไอ้นี่ตัวเดียว มันก็มีหนทางสองทางให้เลือกนะ เรื่องของไอ้ซอนี่นะหนึ่ง ก็จะเดินเข้าไปสู่ ระบบกฎหมาย สอง ถ้ามันออกมาแฉ ถ้าไอซอนี่ออกมาแฉว่าคนที่สั่งให้มันทำให้มันปั้นเรื่องนี้มีใครบ้างอะไรยังไงบ้าง ไม่แน่นะ แต่อาจจะมีความพึงพอใจ อาจจะเอาไปนั่งคิดว่า จะสู้คดีกันต่อไปไหม ก็กันมันก็เห็นอยู่ใช่ไหมล่ะ มันก็เห็นอยู่ว่าใคร ทำอะไร ใช่ไหมซอ ถ้าซอวันนี้ออกมา อธิบายว่าทำไปเพราะอะไร และที่สำคัญ ใครอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังอธิบายมาให้หมดลงในโลกออนไลน์ให้สังคมเขารับทราบให้ FC เขาเข้าใจนะ ผมบอกเลยคุณคือคนมันคือแมน เจ้าเนี่ยแมนแล้ว เข้าใจปะ แมนสุดแล้วคนเราน่ะ เราผิดนะครับผม ถ้าทำผิดนะครับ ก็มีคนยอม รอนให้อภัยนะ ผิดก็ขอโทษโกรธก็ต้องให้อภัย ก็ว่ากันไปแต่นี่ถ้ามันมุบมิบมุบมิบมุบมิบอยู่ถ้าคิดว่า มีคนรู้กฎหมายเขายัง ให้ท้ายอยู่ ก็ว่ากันไปสิ ก็ว่ากันสู้คดีไปตามกฎหมายก็ว่ากันไป แต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วล่ะ มันไม่ใช่แล้วฉันต้องการที่จะ ออกมาพูดความจริง คุณต้องตัดสินใจนะซอ เข้าใจบ่ อย่าให้กูเดียวเบาซื้อจริงนามสกุลจริงนะ <laughs> ได้ยินบ่ อย่าให้กูเดียวอย่าให้กูได้รุดปากว่านะ <laughs> ได้ยินบ่หูนั่นน่ะ คันเว้าซื้อออกไปเนี่ยมึงสิหงายเงือบเด้ เข้าใจบ่ ถ้าพูดจริงชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วจะหาวขี่ได้นี่ ก็ออกมาพูดความจริงมันก็จบแล้วไม่ต้องมาเห่าหอนอยู่แถวนี้หรอก ก็ไม่อยากจะหลุดปากนะ <laughs> และทีนี้ผมจะบอกให้ เรื่องของเรื่องเนี่ย ก็มีคนไป แจ้งความไปแล้วนะ มีคนไปแจ้งความไปแล้ว4 คน ก็ว่ากันไป ก็ว่ากันไป ผมไม่รู้ว่า มันคุ้มหรือไม่คุ้มนะ แต่ที่แน่ๆนะ อนาคตของชีวิต คนเรานะครับผมว่ามัน ไม่น่าเอามาแลกกับเรื่องแบบนี้นะ มันไม่น่าเอามาแลกกับเรื่องแบบนี้เลย นะครับ เอามาแลกกับเรื่องแบบนี้เหรอ หรือยังไง ผมว่ามัน แรกๆก็สงสาร นานๆไปก็รำคาญ คิดไปคิดมา มันก็ไม่หยุดนะ ไม่รู้จะเอายังไงดีก็ว่าไปตามกระบวนกฎหมายแล้วกันไอ้พวก18มงกุฎเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับรอดูนะครับรอดูเพราะว่า ผมก็ ผมบอกเลยว่า มันก็แล้วแต่ศาลท่านนะครับมันก็แล้วแต่ศาลท่านอันนี้ผมไม่ ก้าวล่วงนะผมไม่ก้าวล่วงนะครับ <laughs> ผมรู้อยู่ว่ามันดูไลฟ์สดอยู่มันดูไลฟ์สดอยู่ และที่สำคัญนะ น้าแต่เป็นคนพูดไปขำไปนะเข้าใจด้วยนะแต่กูเอาจริงนะเว้ย <laughs> จันทร์อังคารนี้นะ จันทร์อังคารนี้ก็รอนะครับผม จันทร์อังคารนี้รอไม่ได้ไป